คืนนี้เสียงเชียร์กระหึ่ม ทีมชาติไทยโชว์ฟอร์มสุดร้อนแรงในศึกดวลเดือดกับทีมชาติอียิปต์ เกมนี้ไม่ใช่แค่การแข่งขัน แต่คือการพิสูจน์พลังใจและความเหนือชั้นของนักตบสาวไทย เซตแรก ทีมไทยออกตัวได้อย่างดุดัน เกมบล็อกแน่นหนาราวกับกำแพงเหล็ก ปิดเส้นทางบุกของอียิปต์จนไปต่อไม่ได้ พิมพิชยาและทัดดาวผสานพลังตบบล็อกสุดโหด ขณะที่สุทัตตากระหน่ำบุกตบหนักหน่วง จนผู้บรรยายยังต้องร้องว่าพื้นแทบแตก ไทยคว้าเซตแรกไปแบบสวยหรู ยี่สิบห้าต่อ สิบห้า เข้าสู่เซตที่ สอง เกมเริ่มพลิกผัน เมื่อทีมไทยมีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นทำให้การสื่อสารในสนามมีสะดุด อียิปต์ฉวยโอกาสขึ้นนำ แม้สาวไทยพยายามเร่งเครื่อง แต่ก็พลาดไปอย่างหวุดหวิด แพ้ ยี่สิบสาม ต่อ ยี่สิบห้า ทำให้สกอร์เสมอกันที่ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง เซต แต่แล้วในเซตที่ สาม ทีมไทยส่งตัวหลักกลับมาประจำการ และนั่นคือการเปลี่ยนเกม ชัชชุอรกลายเป็นหัวใจสำคัญทั้งในเกมรุกและเกมรับ ตบทีไรสนามสะเทือนทุกครั้ง สุดท้ายทีมไทยปิดเซตได้แบบขาดลอย ยี่สิบห้า ต่อ สิบห้า ขึ้นนำอีกครั้ง และในเซตที่ สี่ มันคือการปิดฉากสุดเร้าใจ สุทัตตาโชว์ลูกเสิร์ฟไฟฟ้าสายฟ้า ทำลายเกมรับอียิปต์จนยับเยิน ขณะที่ทีมเวิร์กแน่นปึกของไทยทำให้แต้มไหลไม่หยุด เซตนี้ทีมไทยเอาชนะไปแบบสบายมือ ยี่สิบห้า ต่อ สิบเอ็ด ทีมชาติไทยคว้าชัยชนะเหนืออียิปต์ด้วยสกอร์รวม สาม ต่อ หนึ่ง เซต นี่คืออีกหนึ่งเกมที่พิสูจน์ให้โลกเห็นว่า พลังใจบวกทีมเวิร์กของสาวไทยไม่มีใครหยุดได้ ถ้าเพื่อนๆอยากติดตามทุกแมตช์สุดมัน วิเคราะห์เกมเจาะลึก และทุกเรื่องราววงการวอลเลย์บอล อย่าลืมกดติดตามช่อง xStoriesTeller ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดทุกจังหวะมันในโลกกีฬา